ก่อนที่จะดำเนินเรื่องนี้ จะขออธิบายท่านผู้ฟังได้ทราบสักเล็กน้อย มนตรีคงศักดิ์เป็นจิตรกรฝีมือดี ที่ประจำอยู่ในสำนักงาน หรือในร้านค้าของเฒ่าแก่เสง และได้รับการขอร้องจากเฒ่าแก่เสง ให้ออกเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเขียนภาพวิวของธรรมชาติ ในจังหวัดนั้นส่งมากรุงเทพ เพราะจังหวัดเชียงใหม่ มีธรรมชาติที่งามมาก บรรดาชาวต่างประเทศมักจะแวะมาซื้อและให้ราคาสูง มนตรีได้มาเช่าบ้านหลังหนึ่ง อยู่ที่เชิงดอยสุเทพ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงไทยที่เก่าแก่เพราะปลูกมานานแล้ว เจ้าของบ้านได้ว่าจ้างชายชาราคนหนึ่งให้เป็นผู้ดูแล และได้บอกกับมนตรีในวันแรกที่มาเช่าว่า ท่านเจ้าของบ้านหลังนี้ ท่านเป็นขุนนางผู้ใหญ่มีบรรดาศักดิ์เป็นถึงเจ้าพระยา และดูเหมือนจะเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ที่มียศนายพลเอกด้วย พอท่านถึงแก่กรรม บ้านหลังนี้ก็ตกเป็นของลูกหลานสืบต่อกันมาเรื่อยๆ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อเสียงเรียงนามของท่าน ผมไม่ทราบหรอก เขาจ้างมาเฝ้า ก็เฝ้าไปตามหน้าที่เท่านั้น นี่คือคำพูดของชายชรา ซึ่งเป็นผู้ดูแลและรักษาความสะอาดของบ้าน มนตรีเดินสำรวจไปรอบบ้าน ก็มองเห็นห้องห้องหนึ่ง ลั่นกุญแจดอกมหึมาปิดตายไว้ อดไม่ได้ก็ถามชายชราผู้เฝ้า นั่นห้องอะไรหรือลุง แกสั่นศีรษะ ผมก็ไม่ทราบว่าห้องอะไร ตั้งแต่มารับจ้างเฝ้า ก็เห็นปิดประตูใส่กุญแจไว้อย่างนี้ ลุงมีลูกกุญแจไขเข้าไปไหม บางทีผมอาจจะใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนก็ได้ แกรีบยกมือขึ้นโบกและปฏิเสธโดยเร็ว โอ้ อย่าดีกว่าครับ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขาจะเก็บข้าวของมีค่าอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวของของเขาสูญหายไปผมจะเดือดร้อน ข้อสำคัญ ผมไม่มีลูกกุญแจที่จะไขเข้าไปด้วย เอาล่ะ ไม่เป็นไรหรอกลุง ฉันนอนข้างล่างนี่ก็ได้ ขี้เกียจขึ้นไปนอนข้างบน ลุงช่วยยกเตียงมาตั้งที่ริมหน้าต่างนี่ก็แล้วกัน ครับครับ ที่ริมหน้าต่างนี่ลมเย็น แล้วก็ไม่มียุงเลย คุณจะหลับอย่างสบายเชียว เอาล่ะ ดีแล้ว ขอบใจลุงมาก เป็นอันว่าในวันนั้นมนตรียังไม่ได้เขียนภาพวิวที่เชิงดอยสุเทพเลย เพราะเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย พอพลบค่ำ ชายชาราผู้ดูแลบ้าน ก็จุดตะเกียงมาให้สองดวง ดวงหนึ่งแขวนไว้กลางห้อง อีกดวงหนึ่งตั้งไว้บนโต๊ะใกล้ๆกับเตียงนอน มนตรีเตรียมเครื่องอุปกรณ์ในการเขียนภาพวิว ณ บริเวณเชิงดอยสุเทพไว้พร้อมสรรพ เขาตั้งใจว่าจะเริ่มลงมือทำงานตั้งแต่เช้าวันรุ่งขึ้นเลยทีเดียว เมื่อได้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ล้มตัวลงนอน โดยดับตะเกียงที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียงเสีย คงจุดทิ้งไว้ดวงเดียวเฉพาะที่แขวนไว้กลางห้องเท่านั้น แม้จะเป็นเวลาเพียงสามทุ่มเศษ ซึ่งยังไม่ดึกดื่นอะไรนัก แต่มันก็ช่างเงียบสงัดและวังเวงบอกไม่ถูก เพราะบ้านหลังนี้ ปลูกอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงหลังเดียวในละแวกนั้น มีลมเย็นพัดกรรโชกฮวบฮาบ ผ่านเข้ามาทางหน้าต่างหัวนอนอยู่ไม่ขาดระยะ ทำให้ความหนาวเย็นเพิ่มทวีมากขึ้น ขณะที่เคลิ้มๆใกล้จะหลับมิหลับแหล่ มนตรีก็ต้องสะดุ้ง พลิกตัวเผยอเปลือกตาลืมขึ้นทันที เมื่อเสียงหนึ่งผ่านเข้ามาในโสตประสาทของเขา เสียงดังกล่าวก็คือเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่ง ที่กำลังเดินวนเวียนไปมารอบเตียง เสียงฝีเท้าที่ได้ยินนี้ดังผิดปกติธรรมดา เหมือนกับว่าอีกฝ่ายสวมรองเท้าเดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้อง ที่ใส่กุญแจดอกมหึมาปิดตายไว้นั่นเอง มนตรีพยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ เขาได้ยินเหมือนมีคนไขกุญแจเข้าไปในห้องที่คนดูแลห้ามนักห้ามหนา ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในห้องนี้ แต่เกียงน้ำมันที่จุดไว้กลางห้องยังส่องแสงสว่างไว้เหมือนเดิม หัวใจของมนตรีเต้นแรง และถี่เร็วขึ้นทุกขณะ เพราะทันทันกับเสียงกุญแจห้องถูกไขออกเพียงครู่เดียว ประตูห้องดังกล่าวค่อยๆแง้มออก แง้มออกทีละน้อย และแล้วสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของมนตรีก็คือ ร่างของชายชราคนหนึ่ง มาหยุดยืนนิ่งอยู่หน้าประตูห้อง อายุของชายชราผู้นี้ประมาณแปดสิบเศษ ผมบนศีรษะงอกขาวโพลนเหมือนดอกเหลา แกจ้องมองดูมนตรีด้วยใบหน้าครึ่งเครียดบึ้งตึง เหมือนกับไม่พอใจอะไรสักอย่าง ชายชราผู้มาปรากฏตัวในยามวิกาลอย่างแปลกประหลาดนี้ อยู่ในเครื่องแต่งกายทหารชั้นผู้ใหญ่ยศพลเอก มีสายสะพายและเหรียญตาประดับประดาอยู่เต็มอกทั้งสองข้าง แกจ้องมองดูมนตรีด้วยดวงตาขุ่นเคืองอยู่เป็นครู่ใหญ่ ก็เดินหายเข้าไปในห้อง ซึ่งคงลั่นกุญแจดอกมหึมาไว้ตามเดิม โดยสัญชาตญาณของจิตรกรผู้มีฝีมือ ดนตรีรีบเขียนรูปชายชรานี้ลงบนผืนผ้า ซึ่งตั้งขาอย่างไว้เรียบร้อยแต่เย็นวานนี้ทันที เขียนเท่าที่จะนึกถึงหน้าตา ลักษณะของท่าทางของชายชราผู้นี้ เมื่อเป็นที่เรียบร้อย ก็จัดการหากระดาษมาห่อไว้อย่างมิดชิด แล้วจ้างวานให้คนดูแลบ้านนำไปส่งไปรษณีย์ถึงเถ้าแก่สิงห์ ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างให้มาเขียนรูปวิว โดยให้ค่าจ้างคนดูแลบ้านนอกเหนือไปจากค่าส่งเป็นพิเศษต่างหาก ซึ่งแกก็พอใจ และรีบปฏิบัติตามคำขอร้องของเขาโดยเร็ว ตกลงเป็นอันว่าในวันนั้น มนตรีไม่ได้เขียนภาพวิวตามความตั้งใจของเขา และเขาก็เขียนไม่ได้ด้วย พอทุกๆนาทีที่ผ่านไป หูของเขาจะแว่วเสียงรองเท้าบูท เดินวนไปเวียนมาอยู่ในห้องที่ลั่นกุญแจไว้อยู่ตลอด และแล้วในตอนดึกของคืนต่อมา ขณะมนตรีกำลังนอนพลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียง ด้วยความรู้สึกอันยากแก่การอธิบายถูก เขาก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยความตื่นเต้น ความสว่างจากตะเกียงน้ำมันที่แขวนอยู่กลางห้อง สาดกระจายไปที่ห้อง ซึ่งใส่กุญแจดอกมือมานั้น ปรากฏว่าขณะนี้ กุญแจดังกล่าวได้อันตรธานหายไป และประตูห้องเริ่มเปิดแง้มออกทีละน้อย ทีละน้อย เนื่องจากได้เตรียมเครื่องอุปกรณ์ในการเขียนภาพไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสีและผ้าใบที่ขึงอยู่บนขาตู้ ดังนั้นมนตรีจึงพยายามขจัดความเกรงกลัว ให้อันตรธานไปจากความรู้สึก เพื่อจะได้ภาพของชายชรา ซึ่งอยู่ในเครื่องแบบเต็มยศระดับนายพลเอก แต่ความคาดหมายของมนตรีกลับเป็นไปในทางตรงกันข้าม เพราะภาพที่เขาได้เห็นในขณะนี้ มันไม่ได้เหมือนกับภาพในคืนแรก มันเป็นร่างของชายชราที่แก่ง่อม จนหนังเหี่ยวย่นไปหมดทั้งตัว ดวงตาทั้งสองข้าง นอกจากจะเหม่อค้างเลื่อนลอยแล้ว ยังโหลลึกหายเข้าไปในกระบอกตา จนไม่สามารถจะมองเห็นเช่นมนุษย์ธรรมดาโดยทั่วไป ดังนั้นบนใบหน้าอันขึงเครียดบึ้งตึง จึงไม่มีลูกตาแม้แต่ข้างเดียว ริมฝีปากที่เคยเห็นในคืนแรกกลับหนาเถอะทะอย่างน่าเกลียดและบูดเบี้ยว ซ้ำยังไม่มีฟันเลยแม้แต่ซี่เดียว มือที่จับพู่กันของมนตรีสั่นระริก จนไม่อาจจะป้ายสีลงบนผืนผ้าใบได้ เขาตกอยู่ในภาวะจังงัง เพราะความน่าเกลียดน่ากลัวน่าขนพองสยองเกล้าของใบหน้านี้ แม้จะพยายามขจัดความเกรงกลัวให้หมดไป แต่มันก็รู้สึกยากเย็นเหลือเกิน เจ้าของร่างและเจ้าของใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัวนี้ หาได้ยืนอยู่เฉยๆเหมือนคืนที่แล้วไม่ แต่กลับเดินมาหยุดยืนอยู่เฉพาะหน้ามนตรี ซึ่งในขณะนี้เขาตกอยู่ในสภาพเหมือนคนไร้สติ นอกจากจะยืนจ้องมองอีกฝ่ายเฉยๆ เขาถึงกับสะดุ้งเฮือก เมื่อเสียงห้าวๆกังวานออกมาจากปากอีกฝ่ายอย่างดุดัน ฉันขอบอกแกเป็นคืนสุดท้าย ขอให้แกไปเสียจากที่นี่เสียโดยเร็ว เพราะที่นี่เป็นบ้านของฉัน ไม่ใช่บ้านของแก แกจะมาอยู่ไม่ได้ มันเป็นน้ำเสียงที่ดุดันและเหี้ยมเกรียม ทันใดที่เสียงขาดหายไป สุนัขใกล้ๆบ้านก็เห่าหอนขึ้นมาอย่างโหยหวนเยือกเย็น คละเคล้ากับเสียงห้าวๆที่กังวานขึ้นมาอีก จงจำเอาไว้ แกต้องรีบไป ไม่งั้นแกจะต้องตายอย่างน่าทุเรศที่สุด จบคำพูด เจ้าของร่างและใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัวก็หันหลังกลับ เดินหายเข้าไปในประตูที่ลั่นกุญแจไว้อย่างแปลกประหลาด และน่าอัศจรรย์ที่สุด มนตรียืนตกตะลึงพึงเพลิดอยู่เป็นครู่ใหญ่ สติสัมปชัญญะและความเข้มแข็ง ก็กลับคืนมาสู่ รีบจับพู่กันเขียนภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวนี้ ลงบนผืนผ้าใบอย่างเร่งรีบ เขาใช้เวลาไม่ต่ำกว่าชั่วโมงกว่าจะเขียนเสร็จ และเขียนได้เหมือนกับใบหน้าจริงๆทุกประการ จากนั้นก็ให้ชายชราที่เป็นผู้ดูแลบ้าน นำไปส่งที่ไปรษณีย์ ถึงเท่าแก่เสง ผู้เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายภาพวิวที่กรุงเทพโดยรีบด่วน และยอมจ่ายเงินให้เป็นค่าเสียเวลาของแกตามระเบียบ และอีกสองสามวันต่อมาก็ได้รับภาพนี้ดังได้กล่าวแล้วแต่ต้น เพราะเหตุที่มนตรีไม่ได้ส่งภาพวิวตามที่เท่าแก่เสงไปให้ ดังนั้นเมื่อทราบเหตุผลในเรื่องนี้ เท่าแก่เสงและสมพรลูกน้องคนสนิทจึงรีบเดินทางขึ้นมาเชียงใหม่ แต่ก็ไม่ได้พบมนตรี คงพบแต่ชายชราผู้เป็นคนดูแลบ้าน จึงได้ซักถามถึงมนตรี ก็ได้รับคำตอบจากแกว่า ผมก็ไม่ทราบว่าคุณมนตรีแกหายไปไหน เมื่อเช้าผมยังเอากาแฟขึ้นไปให้ก็ไม่เห็นแก เห็นแต่ที่นอนของแกขาดกระจุย และมีรอยยับยุยี่หลายแห่ง เหมือนกับแกจะต่อสู้กับใคร ผมตามหาแล้วก็ร้องเรียกแก แต่ก็ไม่ขานรับ เข้าใจว่าอาจจะไปเขียนภาพวิวที่ห้วยแก้วก็ได้ ในระยะหลังนี่เขามีอาการเป็นยังไงบ้างลุง เท่าแก่เสงถาม มาตอนแรกๆก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ครับ แต่ระยะหลังนี่รู้สึกว่าแกซึมๆไป ไม่ค่อยพูดจาเหมือนแต่ก่อน ถามแกว่าเจ็บป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าแกก็ไม่ตอบ เขาอาจจะไม่สบายก็ได้นะครับเท่าแก่ สมพรบอก อาจจะจริง เท่าแก่เสงคล้อยตามแล้วหันไปทางชายชราผู้มีหน้าที่เฝ้าบ้าน ลุงช่วยพาไปที่ห้องเขาหน่อยสิ ถ้าเขาไม่สบายจะได้พากลับกรุงเทพเสียวันนี้เลย แกรับคำและเดินนำหน้า พาเข้าไปในบ้านอันกว้างใหญ่ ขณะที่สุดขั้นบันได ก็มองเห็นประตูเปิดกว้างออกทั้งสองบาน ทำให้มองเห็นร่างของใครคนหนึ่ง กำลังนั่งเขียนภาพอยู่ริมหน้าต่าง และหันหลังให้ สมพรลูกน้องคนสนิทของเท่าแก่สิง และชอบพอกับมนตรีเป็นอย่างดี พอมองเห็นทางด้านหลังก็จำได้ว่าเป็นมนตรี จึงหันไปบอกเท่าแก่สิง เท่าแก่สิงก็จำรูปร่างของมนตรีได้ ดังนั้นจึงส่งเสียงร้องทักทายขึ้นดังๆ เขียนรูปเพลินเชียวนะมนตรี ผมขึ้นมาตามเพื่ออยากทราบเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วก็จะชวนคุณกลับกรุงเทพวันนี้ด้วย พอสิ้นเสียงของเท่าแก่เสง มนตรีก็หันมามองดูเท่าแก่ ในบัดดลนั้นเอง ทั้งเฒ่าแก่สิงห์สมพรลูกน้องคนสนิท ก็ถึงกระเบิกตากว้าง ต่างเซผงะถอยหลังออกไปด้วยความตกใจ เพราะมองดูจากข้างหลังเป็นรูปร่างของมนตรีก็จริง แต่ใบหน้าที่หันมามองนี่สิ กลับเป็นใบหน้าของรูปผีที่มนตรีเขียนส่งไปให้เป็นรูปที่สองนั่นเอง สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อตอนเราอายุ ยี่สิบห้า ปี ต้องบอกก่อนว่าเฟิร์นเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก หรือเรียกง่ายๆว่าเห็นผีนั่นแหละ คือเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ซึ่งตอนเด็กๆบางครั้งที่เห็นก็ยังแยกไม่ออกว่าเป็นคนหรือผี จนมาเริ่มรู้จริงๆก็ตอนเข้ามหาลัยแล้ว และเรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องที่เกิดจากความหวังดีของตัวเฟิร์นเอง ตอนนั้นพี่ชายแฟน เขาป่วย อยู่ดีๆก็เดินไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ เหมือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เรากับแฟนก็เลยไปเยี่ยมเขา แต่สิ่งที่เห็นก็คือ เราเห็นว่ามีเด็กไม่มีลูกตา นั่งอยู่ที่ขาของพี่เขา และในมือของเด็กก็ถือมีด ซึ่งเต็มไปด้วยเลือดอยู่ด้วย พอเราเห็น เราก็บอกเรื่องนี้กับแฟน เขาก็เล่าให้แม่เขาฟังอีกที แล้วอยู่ดีๆ แม่ก็บอกว่าตอนที่พี่ชายเรียนปวส พี่ชายเคยไปมีเรื่องกับเด็กต่างสถาบัน แล้วมีการฟันแทงกัน ซึ่งพี่ชายเป็นคนแทง แล้วก็ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์หนี โดยมีรถของคู่อริขี่ตามมาเพื่อจะเอาคืนด้วย ก่อนหน้านั้นมีการขี่รถไล่กัน แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วินขี่แซงออกมาจากซอย ด้วยความตกใจพี่เขาก็เลยเอามีดแทงไปที่คนซ้อน เพราะนึกว่าเป็นรถของคู่อริ แต่ปรากฏว่าคนที่ซ้อนคนนั้นเป็นผู้หญิงที่กำลังท้องได้ หกเจ็ด เดือน และพี่ชายดันแทงเข้าไปตรงท้องของเธอพอดี สุดท้ายทำให้เด็กในครรภ์เสียชีวิต ส่วนแม่เด็กก็บาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งคดีของพี่ชายก็เพิ่งจะจบไป และยอมรับผิดทุกกรณี แม่เลยเดาว่าน่าจะเป็นเด็กคนนั้น เพราะเคยมีหมอดูทักแม่เหมือนกัน ว่ามีวิญญาณเด็กตามลูกชายอยู่ เราก็เลยแนะนำให้เขาไปทำบุญนู่นนี่นั่น ก็ตามที่เราพอจะช่วยแนะนำและบอกเขาได้ เวลาผ่านไปสองเดือน พี่ชายเราก็เข้าโรงพยาบาล เนื่องจากอยู่ดีๆก็ช็อก และหายใจไม่ทัน ซึ่งตอนนั้นเราทำงานอยู่เชียงราย หลังจากเสร็จงานก็ไปเยี่ยมพี่ชาย แต่สิ่งที่เห็นก็คือ สภาพของพี่ชายแย่มากๆ ซูบผอมไปเลย จากคนอ้วนๆ นอกจากนี้ เราก็ยังเห็นว่ามีคนตัวดำๆ นั่งอยู่บนหัวเตียงของพี่ชาย แถมเหมือนมีผู้หญิงกำลังยืนกดท้องพี่เราอยู่ด้วย เราตกใจเหมือนกันค่ะ แต่ทำได้แค่หลับตาลงแล้วก็บอกว่า อย่าทำอะไรพี่ชายเราเลย พวกคุณเป็นใคร ไม่กลัวบาปกรรมเหรอ แล้วเราก็สวดมนต์แผ่บุญให้พวกเขาทันที แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ทั้งสองหันมามองหน้าเรา ตาของเขาแดงมาก เหมือนไม่มีตาดำ เราเลยถามพี่ชายว่าเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน พี่ชายเราน้ำตาไหลแล้วก็พูดว่า ปวดท้องตลอด เหมือนโดนใครกดท้องอยู่ กินอะไรก็ไม่ได้ กินเข้าไปก็รู้สึกจุก แล้วก็จะอ้วกออกมา เราได้ยินแค่นั้นก็น้ำตาไหลเลยค่ะ เพราะเราเห็นอยู่ว่าเขากำลังโดนอะไร เราก็เลยส่งข้อความทางโทรศัพท์ไปที่เบอร์ของพี่เขาว่า เฟิร์นเห็นผู้หญิงยืนกดท้องพี่อยู่ แต่ไม่ต้องกลัวนะ สวดมนต์ให้เขาแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไป แล้วเราก็เดินไปหยิบโทรศัพท์ของพี่ชายที่วางชาร์จอยู่ตรงหัวเตียงมาให้เขาอ่าน เขาถึงกับร้องไห้ออกมาทันที แล้วพิมพ์ตอบกลับมาว่า ช่วยพี่ด้วย พี่กลัว หลังจากนั้นเราเลยเอาจี้ท้าวเวสสุวรรณที่เราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา ให้พี่เขาเหน็บไว้ที่เสื้อ แล้วบอกให้สวดมนต์ทุกคืน และพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่ จากนั้นเราก็กลับบ้าน ขอบอกอีกอย่างว่าเราไม่เคยคิดมาก่อน ว่าพวกสัมภเวสีหรือวิญญาณจะตามเรา และเข้ามาถึงในบ้านได้ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรตามเรามาตั้งแต่ที่เราขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านแล้ว หรือตอนที่อาบน้ำ อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนมากระชากผมอย่างแรง ชนิดที่ว่า พอเราลองเอามือไปจับ ผมตรงนั้นร่วงติดมือมาเป็นกระจุกเลยล่ะค่ะ แถมยังมีเลือดออกซิบๆที่หนังหัวอีกด้วย บอกเลยค่ะ ตอนนั้นกลัวมากๆ พยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ และที่คุ้มครองบ้านเราให้เขาช่วย พออาบน้ำเสร็จเราก็รีบเข้าห้องสวดมนต์ แล้วก็กะว่าจะแผ่เมตตาให้เขาทันที แต่ยังไม่ทันจะสวดมนต์เสร็จ แก้วน้ำที่เราเตรียมเอามากรวดน้ำ อยู่ดีๆก็ตกแตก ทั้งๆที่เราก็วางอยู่บนโต๊ะเหมือนทุกครั้งที่เราสวดมนต์ เราเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี จึงรีบสวดมนต์ให้เสร็จ แล้วก็แผ่เมตตาให้พวกเขา จากนั้นก็เข้านอน แต่ในช่วงที่กำลังจะเคลิ้มหลับ นอนอยู่ดีๆ ก็ถูกใครไม่รู้มาดึงขา แรงเขาเยอะมาก เขาดึงทีเดียวตกจากเตียง พอเราลืมตาขึ้นมา สิ่งที่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนที่เราเห็นที่โรงพยาบาล ที่ตอนนั้นยืนกดท้องพี่ชายอยู่ เธอกำลังนั่งคร่อมบนตัวเรา แล้วยื่นหน้ามาไกลๆ พร้อมกับพูดว่า ชอบเสือกดีนัก ไม่รู้เหรอว่ามันทำอะไรกูไว้บ้าง ถ้าอยากเสือก กูจะมาทำมึงแทน เท่านั้นแหละเราตกใจสุดขีด ถึงกับสลบไปเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว พอแฟนเราเห็นว่าเราฟื้น ก็พุ่งตัวเข้ามาและพูดว่า ตัวเองเป็นอะไร ทำไมถึงสลบไป ดีนะที่เราจะมาเอาของที่บ้าน แล้วก็มีลุงข้างบ้านบอกว่า ตัวเองน่าจะเป็นลมอยู่บนห้อง เขาก็เลยปีนรั้วเข้ามา ดีนะที่ไม่ได้ล็อกบ้าน ตอนนั้นบอกเลยค่ะ ว่างงมาก เพราะเราจำได้ว่าเราล็อกประตูบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วลุงที่ไหน เพราะข้างบ้านเราตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย เขาไปต่างประเทศกันทั้งบ้าน กว่าจะกลับก็เป็นเดือนหน้า และที่สำคัญบ้านนั้นไม่มีผู้ชายที่อายุเยอะเลยสักคน มีแต่คนที่เป็นเพื่อนเราสมัยเรียนมัธยม ซึ่งอายุก็พอกัน แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไป เพราะแฟนเป็นคนกลัวผีมาก ถ้าเขารู้ว่าสิ่งที่เจอมันไม่ใช่คน เขาคงไม่กลับมาที่บ้านเราอีกแน่นอน และในตอนที่แฟนพุ่งตัวเข้ามาคุยกับเรา เราก็ดันไปเห็นผู้หญิงคนเดิม กำลังยืนอยู่ข้างหลังแฟนเรา แต่โชคยังดีที่ตอนนั้นใกล้เช้าแล้ว แฟนเราก็นั่งอยู่กับเราจนสว่าง เวลาประมาณแปดโมงกว่าเราได้โทรหาองค์แม่ คือร่างทรงที่เรานับถือ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของพี่เรา เขารอพี่มาหลายชาติแล้ว และเขาก็อยู่ที่บ้านของเรามานานแล้ว จนพี่ชายเรามาซื้อไว้ เหมือนเป็นเวรกรรม ที่ทำให้พี่เราต้องมาซื้อบ้านนี้ และก็ทำให้พี่ชายเราต้องมาเจอ แต่ไม่ต้องห่วงพี่ชาย เพราะเขาไม่เอาถึงตาย แต่เขาจะทำให้ทรมานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าขืนเราเข้าไปยุ่ง เขาก็จะมาจองเวรเราด้วย บอกตามตรงเลยค่ะ ว่ากลัวมากๆ แล้วก็สงสารพี่ชายมากๆด้วยเช่นกัน เพราะเรามีกันอยู่แค่สองคนพี่น้อง ปัจจุบันพี่ชายเราก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่เขาบวชอยู่ และก็ไม่มีกำหนดจะสึกด้วย เพื่อเป็นการชดใช้เวรกรรม และอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเขา และหลังจากที่เราเจอกับเรื่องนี้ ก็ทำให้เราไม่กล้าทักใคร หรือบอกอะไรกับใครอีกเลย